สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็มาลงทรายกับเสี่ยก๊อฟนะครับ นี่ครับ หน้างานครับ จะถอยเข้าไปเทข้างในนะครับ ลงหลุมนะครับ แต่ตรงข้างหน้านี้มันจะเป็นโคลนเปิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าได้ไหมนะครับ ต้องมาลองดูกับ สองร้อยสิบ เสี่ยก๊อฟนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับที่เป็นกังวล ลองดูครับว่าจะเข้าได้ไหมนะครับ มาดูกันนะครับว่าคันของเสี่ยก๊อฟจะเข้าได้แค่ไหนคันของผมจะเข้าได้แค่ไหนนะครับ นี่นะครับที่จะเอามาลงนะครับ ตรงนี้เลยครับ ตอนนี้เสี่ยก๊อฟก็
เอารถน้ำมันสูงเลยเหรอ
อ่ะมาลองดูครับ พลังสองร้อยสิบพลังสองร้อยสิบเสี่ยก๊อฟนะครับ จะเข้าได้ไหมนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้วครับหลุมใหญ่เลยครับหลุมใหญ่เลยอ่ามาดูเสี่ยก๊อฟจะว่ายังไงนะครับเสี่ยก๊อฟจะว่ายังไงนะครับอ่า
น้ำบนรถทหารเนี่ยเราไม่ตรงไหลลงเลย
มันบ่มีน้ำมันขึ้นได้อยู่
อ่า
มันลึงเนาะขึ้นฟังพุ่น
ฟังคุณก็มีอีกบ่ทางขึ้นน่ะ
เอ่อเที่ยทั้งสองฝั่งแล้ว
บ่
ลงได้ทั้งสองฝั่งเลย
เอาฟังคุณแล้วสนะเนาะ
ฟังพุ่นก็ไป
เดี๋ยวลองไปเบิ่งก่อนก็ได้ครับ
ได้รถไฟก็ฟังนี่อยู่
เดี๋ยวเราจะลองไปดูฝั่ง
เดี๋ยวฝั่งคุณมันบ่มีน้ำไหม
ฝั่งนู้นนะครับ ครับครับ
ธรรมดามันก็บ่ยากดอกจ้าบ่มี
เอาครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนช่องทางใหม่นะครับ จะขึ้นทางนี้นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นชันๆนะครับ อย่างชันนะครับ ทางนี้อ่ะดูพลังสองร้อยสิบกันนะครับ โอ้ไม่ไหวนะครับรถเสียก็เป็นเฟืองช้านะครับโอ้คือนี่คือจุดเทของเรานะของผมเป็นเฟืองเร็วนะครับ แต่ว่าของเสียก็เป็นเฟืองช้านะครับ ต้องมาลองดูนะครับ ทั้งสองคันเลยนะครับ
ข้างก่อน
ฮะ
ข้างก่อน
ขึ้นยากปะ ขึ้นยากปะ ไม่เท่าไหร่ไม่พอแรง เสียก็บอกว่าไม่พอแรงนะ โอเค โอ้ ดับนะครับผม ดับเรียบร้อยนะครับ ถอนตอไม่ไหวนะครับโอ้เรียบร้อยนะครับ ถอนตอนะครับ ทางนู้นรถน้ำก็ติด อ้าวเสียก็มาอีกนะครับ โอ้ โอ้ ลมแล้วครับ โอ้ ยอดครับไปยากครับ ครับ ดิน น่วมนิดนึง เพียงใดก็ ต้องเบียดมา นี่คือหลุมที่เราจะมาถมนะ เฟืองช้ายังเท่านี้ แล้วเฟืองเร็วจะเป็นยังไง ดับ ถอยอีก ถอยอีกถอยอีก โอ้เดี๋ยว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  ก้อนหินก้อนหินก้อนหิน เอาพวกมาก้อนหินออกเนี่ย นะครับก้อนหินนะครับอันตรายนะครับก้อนนี้ แล้วก็พวกมาออก
โอ้คัดไม่เลยวะ
นี่นะ
มันไปแล้วว่ายาง
เอาพวกปะ
นะ
พวกละออกได้ปะนะ
บอกแล้ว
อันตรายนะครับต้องเอาออกอย่าเอาไว้นะครับ เดี๋ยวได้ยางใหม่ไม่คุ้มค่า เฟืองซ้ายขึ้นปะนี่เฟืองเลี้ยวจังไหนเนาะ
เดี๋ยวมาเที่ยวตั้งนี้เนาะ
ครับเบียดจังไรเอาถ่ายลองมึง ระวังสะเกิดหนาเด้อข้างหลัง โยกหลายทีแล้วครับเหม็นคัดไหมเลย โอเคชมอีกครั้งนะครับ โอ้ โยกบ่อยไม่ได้ ดินน่วมนะ โอ้ เบียดเบียดพี่นะเด้อ ไหลลงมาอีกแล้ว มาอีกรอบครับ เฟืองช้ายังเท่านี้นะครับเดี๋ยวของผมเฟืองเร็วเนี่ยก็ อาการน่าเป็นห่วง ถอยถอย ถอยพ้นมาเลยไอ้ เดินมาไปไหม จะเทลงจะเทเทลงนี้เลยใช่ไหมครับ
ว่าจะให้เทลงนี้ให้มันทะเลลงไปเรื่อยๆ
เดินนาไปอีก
ขาดว่านึงอ่ะ
เอาเดินนาอีกรอบ
เที่ยลงนี่
เนี่ยพี่แล้ว
ประมาณนี้
รอพี่แล้ว มาอีก สัก
ประมาณนี้นะ
ครับนั่นแหละ พอดีเลย อ่าดูอีกรอบครับ
ไปที่ไปเช็คดู
โดมิเนเตอร์เป็นเฟืองช้านะครับ อูเวียงชัย สองร้อยสิบแรงม้า
ลงอีกทีลงอีกทีแต่มาแล้วหน่อยนึง ผมอยากให้มาอีกหน่อยเพราะว่ากันหลังมันจะขยับไปเรื่อยๆไง มันหลายเที่ยวอ่ะ
ถอยถอย ไม่ไม่พ้นนะครับ ได้วิธีก็มาเลยได้
สีเดียวงานหมด เดี๋ยวมี